บ้านจำปาสร้างอาชีพสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเตาอบเป็ด รุ่นใหม่นะครับ เตาอบเป็ดตัวที่มารีวิวตัวนี้เป็นขนาด แปดสิบเซนติเมตรครับ วัสดุทำจากสแตนเลสสองชั้นนะครับ เพื่อให้ตัวเตาอบเนี่ยสามารถเก็บอุณหภูมิได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้อุณหภูมิในการอบอ่ะ ค่อนข้างคงที่ แล้วก็ประหยัดแก๊สครับ เราไม่ต้องไปเร่งไฟมากเพื่อสร้างอุณหภูมิความร้อน ในการอบ เนื่องจากว่าเขาเป็นสแตนเลสสองชั้นครับ รุ่นใหม่นี้วาล์วระบายจะเป็นทองเหลืองนะครับ ต่อไปเป็นการแสดงวิธีการถอดและประกอบเตาอบเป็ดนะครับ สามารถทำได้ด้วย คนคนเดียวครับ ต่อไปเป็นการประกอบครับ มาดูส่วนประกอบนะครับ นี่คือฝาด้านบนนะครับ นี่หูจับ อันนี้คือช่องเปิดนะครับ เทอร์โมมิเตอร์วัด อุณหภูมิในการอบนะครับ กระจกส่องอาหารข้างในนะครับ เป็นกระจกทนความร้อนครับ นี้เป็นฝาเปิดปิดนะครับ นี่คือลูกบิดจุดแก๊สนะครับ ตัวเครื่องเป็นสแตนเลสสองชั้นนะครับ สังเกตเวลาเคาะจะทึบๆเลย ครับ จะไม่โป่ง นะครับ มาดูความหนาครับ จะไม่ได้เป็นฝาบางๆนะครับ จะเป็นฝาสองชั้น เพื่อให้ความร้อนมันอบอยู่ข้างในได้ ความร้อนจะไม่กระจายออกมาข้างนอก การอบก็จะได้อุณหภูมิที่ค่อนข้างคงที่ แล้วก็ ประหยัดแก๊สมากครับ นี่ครับ อันนี้คือชิ้นที่สองนะครับ ตรงนี้คือราวแขวนสแตนเลส เช่นกันชิ้นส่วนนี้ก็จะเป็นสองชั้นนะครับ โดยที่เราสามารถถอดเป็นส่วนๆได้ ชิ้นส่วนนี้ก็จะเป็นผนังสแตนเลสสองชั้นนะครับ ตัวเตาอบที่เรานำมาจำหน่ายเนี่ยสามารถถอดเป็นชิ้นๆได้ครับ เพื่อให้ง่ายในการทำความสะอาดแล้วก็การเคลื่อนย้ายครับ ตัวถังนะครับเป็นสแตนเลสสองชั้นเช่นกันครับ เคาะเราจะทึบๆครับ ถอดออกมาได้เช่นกันครับ ตัวสแตนเลสทั้งหมดนะครับของรุ่นใหม่เนี่ยจะมีความหนาครับ น้ำหนักจะมากกว่ารุ่นเดิมเล็กน้อยครับผม แล้วก็ตัวฝาครอบบังหัวเตานะครับจะเป็นรุ่นใหม่ หนาหนัก เวลาครอบลงไปเนี่ย ขอบมันเนี่ยจะไม่ไปชนกับฐานของเตาอบเป็ดนะครับ นี้ตัวเตานะครับ เวลาใช้งานจริงๆเราจุดไม่ต้องเร่งไฟมากนะครับก็ได้ความร้อนถึงอุณหภูมิที่ต้องการอบได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวผมจะจุดแก๊สให้ดูนะครับเตาอบเป็ดเราจะใช้หัววาล์วแก๊สแรงดันต่ำนะครับหลังจากต่อแก๊สเข้าไปแล้วก็เปิดวาล์วแก๊สที่ถังแก๊สแล้วนะครับเราก็จุดโดยที่กดเข้าไปก่อนครับแล้วก็บิดลูกบิดไปทางซ้ายเก้าสิบองศานะครับ ถ้าจุดติดแล้วเราปล่อยมือเลยหัวแก๊สจะดับนะครับจะไม่ติด เตารุ่นนี้จะมี safety นะครับหลังจากที่เราจุดติดแล้วเราจะต้องกด ลูกบิดแช่ไว้ก่อน อย่าเพิ่งคลายมือออกนะครับกดแช่ไว้ ห้าถึงแปด วินาที แล้วเราค่อยปล่อยมือครับ ปรับเปลวไฟครับ ผ่อนไฟได้ ผ่อนได้หมดครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเตาอบเป็ดสแตนเลสผนังสองชั้นรุ่นใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับ